สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้จะมาพูดถึงกิจกรรมอ่า two years anniversary นะครับ ก็เหมือนกับไอกิจกรรมหนึ่งฉลองหนึ่งปี ที่มันเป็นการ์ดสีเขียวอะที่ตอนนั้นร้อยเยอะสุดน่าจะเป็นร้อยสามมั้งครับ ถ้าจะไม่ผิดนะที่เข้ามา และกิจกรรมใหญ่ๆอะแจกของเยอะๆนะครับ ก็ปีนี้ก็มีเหมือนกันครับ แต่ว่า กิจกรรมเนี้ยเขาไม่ได้มีคอนเซปต์อะไรมากนะ มันเป็นกิจกรรมที่แบบว่าฉลองครบรอบ สอง ปีของเกม FC Mobile ของเรานะครับ ก็ เขาอาจจะให้เราอะไปโหวตนักเตะที่เราชอบนะ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่ามีนักเตะอะไรที่เราชอบ ที่ว่าให้ทุกคนเข้าไปโหวตได้นะครับ ก็ช่องทางการโหวตก็จะเป็นพวก Facebook เอ่อ X หรือว่า Twitter เก่านะครับ ก็ เดี๋ยว มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีเสื้อให้โหวตนะครับ เสื้อสวยๆเยอะเลย แล้วก็จะมีรองเท้ามีลูกบอล ผมว่ารองเท้าเนี่ยน่าสนใจไปโหวตกันนะครับ ถ้าเกิดชอบใครนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านักเตะที่มีให้โหวตเนี่ย มีใครบ้างนะครับ ก็ เริ่มกันที่เซตแรก มีมัสซันตัวโน เควินเดอร์บอย กูแล อาอาวาโลกาเลลาส อ่าแล้วก็เทนอเล็กซานเดอร์อาโนนะครับ ก็ ผมเชื่อว่าเทนกับเดอร์บอยนี่น่าจะเยอะนะ แหมแต่ในนี้นักเตะมาดริดนี่ล่อไปสักสี่คนเลยนะครับ ก็ ชอบใครก็ไปโหวตกันนะครับ ต่อมา เป็นโคกชูเอาอันนี้จะเป็นลีกไอ้นี่นะลีกตุรกีนะครับ ก็จะเป็นโคกชู ซาเน่ เมอร์เดอร์ แทมมี่อับราฮัม เอ่อตอเรล่า แล้วก็ซีมันสกี้นะครับ ก็ทุกคนก็คงจะโหวตนักเตะที่ตัวเองรู้จักกันนะ ต่อมามีโจนาธานเดวิด อิเซส ดิบาล่า ปิซิลี่ เควินเดอร์บอย เคนันยูดิสนะครับ ก็ เออ ใครโหวตก็ผมก็ ฝากโหวตเดอะบอยด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นลีกเอ่อลีกสเปนก็จะเป็นเปดี้ อาเลสอาเลอาเลโซ ซันติกาซอล่า บุคแมนอาวาเลสเอ่อเทนอเล็กซานเดอร์อาโนนะครับ แล้วก็จูเนียร์ฟีโป้นะครับ ต่อมาลีกอังกฤษ ผมว่าเนี่ยคนน่าจะโหวตเยอะนะ คูดูส อามัดเดียโล ชาวเปโด นี่ฟอร์มโคตรดี อาวาเลส ฟอร์เรนเวียส แล้วก็เดคแคนไลส์นะครับ ก็นักเตะที่โหวตก็จะมีประมาณนี้นะครับ นักเตะที่เขา ผมก็ไม่รู้ว่าคอนเซปต์อะไร แต่ว่าก็คิดว่าคงจะมีทุกลีกนะครับ ก็ ให้โหวตกันนะ ใครชอบใครก็ไปโหวตนะครับ ต่อมาจะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อเนี่ยมันจะแอบเป็นเหมือน fan art เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะถูกคัดมาแล้วนะ ที่เขาจะให้เข้าไปโหวตนะครับ ก็ เพื่อนๆชอบไหนก็ไปโหวตกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของลูกบอลนะ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็อะไรดีอะผมก็ไม่รู้นะลูกบอลพอเข้าเป็นเล่นในเกมมันแบบ มันมันไม่ตรงปกเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะลูกบอลนะตั้งแต่ไอ้ลูกบอลที่มันเป็นแบบเหมือนเลโก้แล้วเข้าไปมันก็แอบกลมอยู่นะก็งงเหมือนกันนะ เออ มันไม่แบบไม่เหลี่ยมแบบที่เราตั้งใจไว้นะครับก็ แล้วแต่คนชอบแล้วกันชอบอะไรก็ไปโหวตกันนะครับต่อมารองเท้าครับ เฮ้ยแต่เสียดายอ่ะทำไมไม่ซื้อลิขสิทธิ์รองเท้ามาวะ อี เอ ต้องมาแบบ custom รองเท้าเองเงี้ยแล้วมัน บางทีมันทำไม่ถึงมันไม่ค่อยดีนะครับ แต่ในเป็น fan art นะผมไม่ได้ว่าที่เป็น fan art นะครับ หมายถึงว่าที่เกมมันเอามาขายตอนที่มันอยู่ใน part เมื่อก่อนนะมันไม่ค่อยสวยนะครับ เออก็อันเนี้ยสวยๆก็เยอะนะครับก็ลองเข้าไปดูนะมันไม่ได้มีแค่ในนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆสำหรับกิจกรรมสองปีของ อี เอ นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ชอบใครก็ไปโหวตกันนะครับ ประมาณนี้ครับ